สวัสดีจ้า ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว แต่ว่าเบิ่งแดดเอาโลดพี่น้อง แต่ว่าใครอยู่ยังมีลมอยู่มื้อนี้ แต่ว่าไอ้เวทีอยู่อัน ทางวัดพุ่นน่ะ ถ่ายคลิปแล้วบัดนี้อัปเดตพี่น้องก่อนมาฮอดแล้ว
อัพเพื่อแล้วจังหน่อยพุ่นล่ะ
<laughs>
รถปั่นแปดอ้ายฮอตดี้แล้วบัดนี้
เฮ้ย
ซื้อขาให้ทำกล่องซื้อขา
<laughs> ไปเอามาตั้งห้องกันนี่ค่ะตั้งกล้องเลย นอนพี่น้อง
ว่า
<laughs>
ของกันมาบ่เนาะ
แน่สร้างมา มันมีแต่อันขี้ฝุ่น
นอนในรถบ่ฮ้อนบ่เพิ่น บ่เปิดประตูออกจักหน่อย เงียบประตูไว้นะ
ลม ถอย
เปิดเอารถ เปิดรถเงียบจักหน่อย
อีหยังล่ะ
พวกมานั่งกินเย็นๆ
เออ พี่น้อง บ่แม่นบังลมบ่ฟังพุ่น แจวแม่พุ่น แต่ว่ามีดบ่มีแขวเลย เอาไปหันหน้ามาพี่
พ่อเด้อ พ่อพี่ก็ได้
เอาขาตั้งกล้องมาเลยเด้อพี่น้อง
มันได้เช้าอยู่ อุ้ย มาขาอีกแล้ว เอาไม่มาต่างกล่องหันหนาสวัสดีครับ กินสมก่อน
เอาบ่เห็นหน้าคน
หืม
บ่เห็นหน้า
เซฟไหมอะบ้านเนี่ย
ว่ามันได้ถ่ายกล้องหลังแล้วก็เลยเอากล้องหลังดู
บ้านได้หายอยู่ แค่จังไหนกับบ่เศร้าเป็น แม่ม้วนมาสิมาบีบไห้เด้มันนี้แม่ม้วนอยู่ไสเนาะ
แม่มนบ่
อื้อหือ แม่ม้วนมาแม่ไปบีบไห้แล้วลูกกันปะ น้ำลายแตก
เอออยู่ได้อัน มันมีบ่เซเว่นโทรสั่งเซเว่นนี่
หืม
สั่งเซเว่นสั่งน้ำมา สั่งน้ำมากินเพราะว่าอัน อิหยังก่อนของเขาเจ้าคงยังบ่ทันได้ตั้ง
โอ้ยลม ลายแต่ละหมดเลยเหรอ ลายแต่ละ อันนี้คือโรงเรียนใช่ไหม ใช่ ไอ้นี่เอาอย่าง
ไอ้ฮอตดี้เอาอีหยัง
ฮะ
เอาอีหยัง
สั่งมันร่วมกันบ่
แมน
ไอเอาโค้กขวดนึง
น้ำแข็งบ่
แล้วก็แก้วเอาน้ำแข็งใส่แก้วนะครับ
ครับ
แก้วใหญ่
โอเค
ของเขากับเอาสั่งน้ำแข็งมานำ
เออ FC เขามีรถด้วยเหรอ FC เขามีรถในรถอยู่
สั่งมาใหม่ลูก
ขวดบางอย่างได้อ้วน
ไหน
น้ำหลานขวดลิตรหนึ่งคุณ
อ๋อ อ๋อที่ว่ามาจากร้านหมูกระทะนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ เอาอะไรอีก
น้ำแข็งสองแก้ว
สร้างแบรนด์ให้บอกไอ้กัน
น้ำแข็งสองแก้ว
แบรนด์ลังนก
แล้วก็สั่งอีหยังมากินหน่อย สั่งอันนั้นมากินไหมลูกชิ้นนะไหม
ไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอกอะ
น้ำตาลน้อย เขาสั่งแบรนด์มาให้ร้าน
สั่งนมมันมีอยู่เลยเหรอ
หึ
นมมันมีอยู่เลยเหรอ
ว่าเหลือได้เหรอ
เอาที่เอามาเพิ่มนี่ไหม
อันไหน นมของเขาด้วยค่ะนะ
เอา
ไม่ใช่นมด้วยนะโปรตีนนั่นน่ะ
อ่ะ
มันเป็นโปรตีนเป็นพวกนมถั่ว นมโปรตีน เอาน้ำเปล่าไหมน้ำเปล่า
เปล่ามันมีอยู่
อ๋อเออ น้ำเปล่าเต็มรถ
ไปเติมน้ำมันปั๊มน้ำมันกระแทมให้เธอละขวด
ไอ้เขาเดียวโคขวดได้อ่ะ
โคกไงแล้วก็น้ำแข็ง
ขวด31กินเอ็มร้อยดีกว่าวันนี้ ข้าวปั้นไหมคะแซลมอน
ฮะ
ยาซี
ให้เขาเบิ่ง หาแนวกินกับพี่น้องไป
อากาศดีดีลมบ่อยๆอยู่ ลมห่อน
ผมว้ายว้าย
หืม
เขาจอบปลั๊กไฟมากินเนื้อย่าง
เอาหมดเลย
เราเอากระทะมาเลย
ฮะ
ไปมีกระทะเลย
ไอ้มีเนื้อย่าง
เอาบ่
จริง
กระทะมีบ่
ๆไอ้มีหมอเป็นหมอตุกี
แค่พี่เป็นหมอปิ้งก็หมอนี้แต่มาเดี๋ยวหน่อย
เยอะเลยจ้ามันสื่ออหย่างสักแม่
ที่อย่างเข้าไปเลย
ของอ้ายนี่แหละ
แต่ว่าได้ทางไหนเราไปดิ
มาวางเห็นแล้วดูดิล่ะ
หืม
ใช่
จริง
ป้า ไอ้พี่เนยอย่างเขามีพี่กระทะ
โอ้
ปลั๊กไฟเขามีบ่บัดนี้
นี่แหละปัญหาของมัน
เออ
คุณละ
ไหน รถบัสที่ไหน
คุณเราต้องอยู่ใน
บ่
คุณน่ะรถบัส
ร้านเลยซื้อปลั๊กไฟบ่ เว้ย
จ้าคุณ ไม่เอียงครับแม่
ลามีอันนั้นลามีกระทะ
นี่ คุณน่ะแม่
เพราะว่าหนาพอกันเลยมัน จะเป็นแมทกันคัก
มันแรงหมดแล้วเข้า
จะเป็นแมทกันคักเลยคนหนึงมีหมูกระทะคนหนึงมีกระทะ
โอ้ แต่ไรอีกแล้ว
แกเอากระทะมาพอเอาตัวนี้
เอามาให้อะไรมึง
เอามาเมื่อนี้ได้
ได้การเลย
แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ดอก
เยอะแล้ว
ใช่ไหม
ฮะ นั่นแล้วนั่นแล้ว เดี๋ยวไอ้สิไปหาซื้อไว้อยู่มันอะไรนะให้คลิปบ่ได้ให้คลิปบ่ได้
ไอ้พ่อยซื้อไว้ก็เลยได้เอามาเฮ้ยพี่น้อง
แม่
แก้ว
กระทะเอามาถึงมือพร้อมบัดนี้
โอ้ยการเลยมาแล้ว
พากันไปอันแต่ละหม่องมีแต่พากันว่าอยากกินหมูกระทะแต่ว่าบ่มีกระทะ
ตั้งแนวไหน
ป้าดเฟด
ใส่มาเลยบัดนี้
ข้าว จะเป็นเฟด
เขาตั้งกล้อง
สั่งของก่อนค่ะที่บ้าน
ของขวดนะ FC ซื้อมาแต่
เออแม่ง
สวัสดีครับพี่น้อง เรามาหอดแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับเตรียมออกจอดห้อง กับน้องมานะตอนน้องมานะยังสลบอยู่ครับตอนนี้ ไม่ได้เปิดอยู่ ครับ ก็กันนั่งกินสมตัว
แม่ มะขามพ่อจู่
โอ้ย
ไอ้ได้หมูกระทะน้องได้กับกระทะวะ ถึงจังหวะกันพอดีวันนี้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเล่นมาแรงมีปัก อันนี้มันมีปักเสียบ
อันนี้ว่ามีปลักคันนี้ปลักเสร็จแล้วพี่น้อง
มีปัก
บ่เหลือแล้ว เพิ่นกำลังหดน้ำเพราะว่า มันไง
อุ้ยอยากเล่นสงกรานต์เด้
มันล้มแล้วมันไง
อยากเล่นสงกรานต์
อู้แต่ว่าเบิ่งอันนั้นเพิ่นวาดงามๆ เอาสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แค่ก็มาขออัปเดตกันว่ามาฮอดงานแล้ว ค่ะคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ